สวัสดีเจ้าแม่ๆทั้งหลาย แกงฮังเลเมนูพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองมางานใหญ่งานโตตั้งเหนือต้องได้กินแกงฮังเล วันนี้เราจะยะสูตรสามกิโลเด้อเจ้า ขั้นตอนง่ายๆซี่โครงดูกอ่อนสามจันเหมาะๆกกเป็นกอมเป็นกอมเป็นกอมย่ำว่าต้องหนาหน่อยหนึ่งเวลาเราไปเคี่ยวเปิ่นจะได้บะเละบะแล้วเจ้า ขั้นตอนที่เด็ดสำคัญหิบคั่วเหียก่อนเครื่องแกงฮังเลเจ้า หอมแดงหอมขาวข่าจะไคร้ขิงซอยพริกแห้งกะปิตำโขกเป็นเนื้อเดียวกันเด้อเจ้าเฮาจะเริ่มตั้งหม้อค้างแล้วเปิดแก๊สดังแตบบะมีเด้อเตาโลเตาอันเจ้าเนี่ยตั้งแต่เก้าโมงแล้วหิมเที่ยงเจ้าน้ำมันหมอกฮ้อนเครื่องแกงพริกแห้งกะกะปิเคี่ยวจนหอมเจ้าไขจะใส่น้ำมันนักน้ำมันน้อยได้หมดเด้อเจ้าจีนหมูของเฮาล่างและยัดน้ำให้เรียบร้อยคาลัมบ่มลงไปก้นหมอกคือเปิ่นเครื่องศูนย์กันหมอกอีกระปอเจ้าเครื่องที่เฮาเตรียมไว้ตะกี้จะคาลัมบ่มรอบเดียวเลยเด้อเจ้าเครื่องที่ปีเอาลงไปรวมตึงถึงหอมดองถั่วดินขนอกรสำเร็จรูปแม่บ้านยุคใหม่ต้องใส่เด้อเจ้าพร้อมผงขมิ้นนิดเดียวกะปอใส่นักๆเปิ่นจะออกรสชาติจะเฟือนเด้อเจ้าทุกอย่างลงตัวผงแกงฮังเลสามถึงสี่ซองใส่เข้าไปให้หมดมีหมอกเอี้ยเจ้าขอแน่นหิบหัวไว้อะยังกะบะยากสำหรับเฮากำเนี่ยกำตะหลิวฮื้อแน่นๆสวกสวกเสกเสกฮื้อเครื่องฮื้อเนื้อเปิ้นเข้ากันไฟแห้งๆเปิ้นตึงห้าวออกมาปาบปาบถึงขั้นปรุงแหมกำซีอิ๊วดำแล้วก็ซอสสูตรหนึ่งใส่ไปให้หมดตะหลิวเข้าสวกแหมสักสี่ห้ากำเตรียมตัวฮื้อพร้อมซูนหลัวเข้าไปเจ้าผงนัวรสดีใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยพร้อมกับการเติมน้ำแกงฮังเลการเติมน้ำเป็นสิ่งสำคัญห้ามเติมหยอดหยอดย้อยๆเติมตามที่เฮากะว่าน้ำหมอกเกี้ยจีนเฮาถึงจะเปื่อยตีเหลือก็มามีอะหยังฮื้อยุ่งยากขอแนมโซนหลัวปล่อยเปิ่นออด ออด ออดความหวานเติมเมลูนได้ความดำของซีอิ๊วเติมเมลูนได้หมดที่เด็ดสำคัญจิ้มจับรสชาตินัวส้มบะขามของเฮาเนี่ยเจ้าต้องเป็นอันดับสุดท้ายย่ำว่าจีนต้องเปื่อยก่อนถึงจะใส่ส้มบะขามเฮาจะตัดริบบิ้นและเด้อแกงฮังเลหม้อๆเตรียมเสิร์ฟข้าวนึ่งอุ่นๆใส่กระติกใหม่ๆแหมซ้ำคือปั้นแน่นๆจำมือลงไปเอาจ้อนกุดสามจานอุ่นๆฮ้อนๆคาลัมบ่มใส่ปากปาดโตเป็นแกงฮังเลที่เฮาถูกใจแต่แต่เด้อเจ้า